ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำแอปดีๆนะคะ ได้ตังค์นะคะ เข้า wallet นะคะ adpocket นะคะ ดูที่นี้หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ กดเข้าไปเลย นี่นะคะ ตอนนี้มีเงินสะสมได้ เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ คือ อันนี้แต้มสะสมทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าไม่แลกไปนะคะ ก็จะได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาท โอ้ สี่สิบเอ็ด point นะคะ นี่ค่ะ ก็จะบอกรายละเอียดแต้มจากโปรโมชั่นกี่ point แต้มจากดูโฆษณากี่ point จากการลงแอปกี่ point กิจกรรมอะไรพวกนี้นะคะ ต่างๆนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นการติดตั้งแอปเพื่อได้ตังค์นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ติดตั้งแอปเพื่อได้ตังค์เนี่ยก็จะขึ้นมาบอกเนี่ยอันนี้ สามสิบ point อันนี้ สี่สิบ point อันนี้ ห้า point นะคะ แล้วนี้รับชมแต้มเพื่อคิดดูวิดีโอนะคะ ก็จะคือมันจะมีบอกนะคะ ว่าจะได้กี่บาทอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนกับตรงนี้นะคะ จะมีการแจ้งเตือน ค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็น wallet ค่ะ พอเราสะสมได้ครบนะคะ เราก็จะสามารถแลกเข้า wallet เราได้นะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ point เท่ากับ ยี่สิบ บาท เข้า wallet ได้ เก้าร้อย point เท่ากับ ห้าสิบ บาท เข้า wallet ได้ สองพันแปดร้อย point เท่ากับ สองร้อย บาท เข้า wallet ได้ สามพันหกร้อย point เท่ากับ สามร้อย บาท เข้า wallet ได้ แล้วก็ต่างๆนะคะ อันนี้คือมีช็อปด้วยนะคะ กดเข้าไปกันเลย ค่ะ ก็อันนี้แอปนี้นะคะ ก็จะได้จริงนะคะ ค่ะ ก็จะมีให้แลกต่างๆนะคะ อันนี้คือมาแค่สองอย่างเอง ตรงนี้นะคะจะเป็นลุ้นลุ้นรับรางวัลนะคะ ก็คือเราใช้แค่สิบ point แล้วก็จะไปลุ้นรับรางวัลนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นคือถ้าเราล็อกไว้นะคะ ถ้าเราปลดบอกว่าเปิดการใช้งานล็อกล็อกอะไรอ่านไม่ออก ล็อกก็คือล็อกหน้าจอนะคะ ก็คือมันจะขึ้นแบบนี้
นี่เลยนะคะ เดี๋ยวมันจะขึ้นแล้วนี่ อ้าว ค้าง คือเดี๋ยวโฆษณาโฆษณานี้มันเยอะแยะเลยไม่รู้หรอก นี่ ตรงนี้นะคะจะบอกว่าเราจะได้รับห้าสิบ point นะคะ ก็จะขึ้นตัวเลขนะคะ ก็คือถ้าเลื่อนไปทางซ้ายนะคะ คือเลื่อนไปทางซ้าย เราจะได้ห้าสิบ point นะคะ ค่ะ ก็เราก็ปลดล็อกไปตามสบายเลยนะคะ แล้วก็คือเราทำตามเงื่อนไขของเขานะคะ แล้วก็จะได้ห้าสิบ point การสำหรับวันนี้ มาให้ข้อเสนอแนะเพียงเท่านี้นะคะ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ